กลับเข้าสู่ตีฆ้อง ร้องข่าวในช่วงนี้ค่ะ
โทษนะครับพี่เราจัดรายการวิทยุอยู่ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ใช่รพสิทธิ์นะครับผม
<laughs> ไม่นะพี่ไม่ต้องจัดรายการคือจริงๆแล้วหน้าพี่อ่ะก็โชว์ได้
ครับผม
ค่ะ
อันนี้พีครับผมไม่ใช่รพสิทธิ์
มิสแกรนด์ค่ะ
โอ้แต่อยากขอร้องเสียจังหวัดหมดเลยครับผมมิสแกรนด์คนนี้นี่ภูมิใจนำเสนอน่ารักด้วยทีเดียวเชียว อันนั้นมิสแกรนด์ไทยแลนด์อันนี้มิสแก่ไทยแลนด์ครับผม
<laughs> น้องพี
พี่ปราง
น้องพีทำอะไรเห็นใจพี่บ้าง
พี่ทำอะไรเกรงใจคุณผู้ชมไหมเนี่ยโอ้โหทำท่าเท้าสะเอวี
น้องพ บอกแล้วว่าโปรดิวเซอร์สั่งมาว่านี่ไม่ใช่รายการข่าวปกติ
เดี๋ยว โปรดิวเซอร์บอกว่าบ่าย 2:17 แล้วเหลือเวลาไม่ถึง5
<laughs> เอาเหรอ
นาที2เบรกไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะพี่พี่ฮีโร่รอเราอยู่ค่ะ
มาดูกันที่ดับเพลิงสวนมะลิในการระงับเหตุเพลิงไหม้อาคารครับพี่ฮีโร่ดับเพลิงสวนมะลิก็เป็นการระงับเหตุเพลิงไหม้อาคารเป็นตึกแถว3ชั้นเกิดเหตุที่เลขที่24ซอยพิรมถนนทรงวาดแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์ครับเป็นตึกแถว3ชั้นต้นเพลิงเกิดที่ชั้นล่างนะครับเพลิงลุกไหม้เสียหายหม้อหุงข้าวโต๊ะชั้นวางรองเท้าพื้นที่เพลิงไหม้เสียหายประมาณ2ตารางเมตรก็คือกินไปทั้งห้องเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
ก็ ประชาชนใช้น้ำทำการดับเพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงถึงที่เกิดเหตุนะครับไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตคาดว่าเบื้องต้นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่หม้อหุงข้าวพื้นที่รับผิดชอบของพี่ๆดับเพลิงนะครับสวนมะลิก็เข้าไประงับเหตุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อืม นะคะ ค่ะเป็นอุทาหรณ์กันเอาไว้นะคะต่อเนื่องกันไปที่สถานีดับเพลิงลาดพร้าวกันบ้างค่ะมีเหตุเพลิงไหม้อาคารค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปชมภาพกันนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ละค่ะภายในโรงเรียนเทพเสนานุสรณ์ค่ะสถานที่เกิดเหตุคือโรงเรียนนะคะเลขที่ 43 ซอยลาดพร้าว 71 ถนนลาดพร้าวแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวค่ะลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารคอนกรีต 4 ชั้นเขาบอกว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ชั้น 3 นะคะเพลิงได้ลุกไหม้เสียหายในเรื่องของโต๊ะเก้าอี้พื้นที่เสียหายโดยประมาณ 10 ตารางเมตรค่ะแน่นอนว่ามีการสันนิษฐานในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
ครับผม ไปต่อกันที่ดับเพลิงยานาวาในการจับงูเหลือมครับ
ค่ะ
พี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงยานาวาจับงูเหลือมความยาว1.50 เมตรนะครับมีการร้องขอทางสายด่วน199ในซอยเจริญกรุง79แยก6ถนนเจริญกรุงแขวงวัดพระยาไกรเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครย้ำเสมองูเหลือมถึงไม่มีพิษแต่เขารัดได้และมีแรงกระชากในการกัดที่สูงมากๆนะครับ
ต่อเนื่องกันไปสถานีดับเพลิงปากคลองสานนะคะมีการจับงูเขียวหางไหม้ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่างูเขียวหางไหม้เนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ
ใช่
ขนาดความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะตามที่มีการร้องขอสายด่วน 199 ที่บ้านเลขที่ 561 ซอยกรุงธนบุรี 6 นะคะแขวงบางลำพูล่างเขตคลองสานเขาบอกว่างูชนิดต่างๆเนี่ยพี่ฮีโร่โอ้ยตัวเล็กนิดเดียวน้องพี
อือฮึ
แสดงว่าต้องดูกันดีๆนะคะ
อุ้ย นี่มันเล็กกว่าขวดน้ำอีกนะ
ใช่บางทีอาจจะไม่ได้ทันมองนึกว่าเป็นกิ่งไม้ก้านไม้นะคะต้องระวังด้วยนะคะ อ่ะไปที่บางรักกันบ้างค่ะ
สำหรับพี่ๆดับเพลิงบางรักอันนี้ไม่ใช่เรื่องงูแล้วเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเมียว
เหมียว
เห็นท่อระบายน้ำรู้เลยติดตกท่อแน่นอนใช่ไหม
จ้ะ
พี่ฮีโร่ดับเพลิงบางรักช่วยกันช่วยเหลือแมวตกท่อระบายน้ำประเด็นคือมันเข้าไปได้ไงก่อนนะครับ
นั่นน่ะสิ
มีการร้องขอทางสายด่วน 199 นะฮะหน้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับที่ถนนสาทรเหนือแขวงสีลมเขตบางรักกรุงเทพมหานครนะครับขอดูภาพแป๊บหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
พบเจอหมาแมวที่ตกท่อติดในซอกบอกพี่ฮีโร่พี่ฮีโร่จัดการให้ ขึ้นมาต้องงัดโอ้โหนี่คือต้องงัดเลยนะน่ะ เห็นตะแกรงท่อระบายน้ำไหมครับ
ตัวสีดำด้วยอะลูก
ตามจริงสีขาว
เอาเหรอ
ตกท่อเป็นสีดำไม่อันนี้เป็นมุกนะครับผมอันนี้คือถุงมือในการขับมอเตอร์ไซค์นะฮะของพี่ฮีโร่มาใช้ในการทำงานได้ด้วย
อ๋อ จ้ะ อ่ะ ก็ช่วยน้องมาได้นะคะขอบคุณพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะคะต่อเนื่องกันไปค่ะสรุปเหตุบรรเทาสาธารณภัยค่ะของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาเพลิงไหม้อาคารสิ่งของภายในอาคารค่ะ3รายเพลิงไหม้ยานพาหนะ1รายไฟฟ้าลัดวงจร1รายนะคะจับงูค่ะ109รายจับตัวเงินตัวทอง25รายจับรังต่อ7รายรังแตน1รายนะคะรังผึ้ง3รายแมวเหมียว9รายค่ะช่วยน้องสุนัข1รายสัตว์อื่นๆ4รายนะคะอุ่นอาหารทิ้งไว้1รายค่ะ
ไปต่อกันที่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ 25 มิถุนายนครับเพลิงไหม้อาคาร 2 รายเพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงถึงที่เกิดเหตุ 1 รายเพลิงไหม้หญ้าและขยะ 2 รายไฟฟ้าลัดวงจร 1 รายด้วยกัน
ค่ะ
จับงู 115 รายจับตัวเงินตัวทอง 29 รายกำจัดรังต่อ 2 รายช่วยแมว 7 รายช่วยสุนัข 2 รายช่วยสัตว์อื่นๆ 1 รายรถยกลาก 1 รายและลืมกุญแจ 1 รายครับ
สรุปวันที่ 26 มิถุนายนกันบ้างนะคะเพลิงไหม้อาคารสิ่งของภายในอาคาร 5 รายค่ะเพลิงไหม้ยานพาหนะ 1 รายไฟฟ้าลัดวงจร 3 รายนะคะจับงู 128 รายจับตัวเงินตัวทอง 31 รายค่ะกำจัดรังต่อ 3 รายช่วยน้องแมวเหมียว 6 รายนะคะช่วยสุนัข 2 รายค่ะต้นไม้ล้มน้องพีฝนที่ตกลงมา 2 รายนะคะพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์ 1 รายค่ะ
และจากนี้ไปเราจะไปต่อกันเลยนะฮะไปต่อกันที่เรื่องราวของเขตสายไหมนะครับในการเปิดตลาดนัดผลัดกันชมครับ
จ้ะ ไปชมกันค่ะ
สำหรับนะฮะทางคุณรัตนธรรัตนสกุลครับผู้อำนวยการเขตสายไหมกทมเปิดเผยว่าเขตมีการกำหนดจัดโครงการตลาดนัดผลัดกันชมซึ่งกำหนดจัดโครงการเดือนละ1ครั้งทุกวันศุกร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับเพื่อให้ข้าราชการลูกจ้างนะครับนำสิ่งของเครื่องใช้ที่มีคุณภาพแต่ไม่ค่อยจะได้ใช้ครับมาแลกกันซื้อแลกกันขายเช่นเสื้อผ้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นแฮนด์เมดทำเองทั้งของอุปโภคและก็บริโภคครับรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารพิษเพื่อเป็นการลดปริมาณมูลฝอยในครัวเรือนและเพิ่มรายได้ให้กับข้าราชการและก็ลูกจ้างของสำนักงานเขตสายไหมนอกจากนี้ครับยังมีสินค้าจากผู้ผลิตในชุมชนท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตตลอดจนสินค้าโอท็อปในพื้นที่ก็มาจำหน่ายในราคาถูกอีกด้วยทั้งนี้เขตมีการกำหนดในการเปิดตลาดนัดผลัดกันชมประจำเดือนกรกฎาคมวันศุกร์นี้เลยครับวันที่1กรกฎาคมนะครับเวลา 8 โมงเช้าถึงเวลา 4 โมงเย็นบริเวณชั้น 1 สำนักงานเขตสายไหมครับ
ตลาดนัดผัดกันชมน้องแพรคนดีคนเดิมนะคะเหมือนไหมไม่เหมือนน้องพี่ทำน้องแพร
ผัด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  ไม่เหมือน ไม่ได้
น้องแพรคนดีคนเดิมนะคะ
คุณผู้ชมคะอยู่กับน้องแพรลูกแพรคนดีคนเดิมเขาบอกว่าเลิกแซวแล้วก็อ่านจราจรได้แล้วนะครับผม
เอาเหรออ่ะไปติดตามสภาพการจราจรกันค่ะ
น้องแพรนี่เป็นโปรดิวเซอร์ที่โหดมากเลยครับ
โปรดิวเซอร์
ครับผม
5แยกลาดพร้าวนะคะขณะนี้
เรียกว่า สั่งคน32คนได้ไม่ธรรมดานะครับผม มาดูกันที่ลาดพร้าวนะฮะสำหรับการจราจรนั้น รถที่ทางด่วนครับในการจราจรสำหรับทางด่วนนะครับก็เริ่มจากฟากฝั่งซ้ายซ้ายนี่คือดินแดงสุทธิสารผ่านลาดพร้าวจะไปบางเขนดอนเมืองนะครับการจราจรดีเยี่ยมเลิศเลอประเสริฐนะครับไม่ได้มีการติดขัดฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันขับดีมากเลยส่วนบริเวณด้านล่างครับการจราจรจากสุทธิสารผ่านลาดพร้าวจะไปบางเขนช่องทางคู่ขนานด้านในหรือว่าใต้ทางด่วนก็สัญจรดีเลิศประเสริฐอีกแล้ว
ค่ะ
เยี่ยม60กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
และในบริเวณโค้งหักศอกการจราจรก็เคลื่อนตัวดีไม่ได้มีการติดขัดแต่อย่างใดความเร็วก็60กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้ลาดพร้าวโล่งมากเลยครับโล่งจนน่าขับมากเลยไปแยกต่อไปกันเลยครับ
อืม ค่ะ
จุดต่อมามาดูกันที่บางเขนครับการจราจรเชื่อมตัวจากลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะนั่นคือชานชาลาของรถไฟฟ้า หรือทางด่วนไม่รู้แหละแต่มาแล้วแน่ๆในฟากฝั่งซ้าย
ค่ะ
ซ้ายคือรถจากบางเขนจะไปหลักสี่ขวาคือจากหลักสี่จะมาบางเขนสองฟากฝั่งเคลื่อนตัวดีครับไม่ได้มีการติดขัดขับได้สบายๆนะครับผมความเร็วก็สัก80กิโลเมตรละกันกำลังดีไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปครับ
ค่ะ
แต่จะมีที่บริเวณด้านล่างรถที่มาจากดอนเมืองนะครับหลักสี่จะเข้าสู่บางเขนอาจจะมีปริมาณที่เยอะหน่อยแต่ว่าการจราจรก็ยังไม่ถึงกับติดขัดเป็นชะลอตัวสลับกับเคลื่อนตัวได้ช้าพอสมควรครับ 40 ถึงประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปต่อแยกต่อไปเป็นแยกปิดท้ายกันเลยครับวันนี้นำเสนอสัก3แยกแล้วกันเนาะมาดูกันที่ดินแดงการจราจรนะครับก็ดีงามพระราม 8 ไม่ได้
พระรามดินแดงค่ะ
พระรามดินแดงก็
ค่ะ
นั่นแหละครับผมเส้นทางการจราจรในฟากฝั่งซ้ายรถจาก พระราม 9 ประชาสงเคราะห์เพื่อจะเข้าสู่ดินแดงหรือจากวิภาจะเข้าสู่ดินแดงการจราจรดีเยี่ยม เป็นสีเขียวความเร็ว
ค่ะ
60 กิโลเมตรในฟากฝั่งขวาจะลงอุโมงค์ไปพระราม 9 ก็ดีเลิศจะออกขวาตามจอภาพขับจริงจะเป็นการชิดซ้ายไปสุทธิสารก็ดีเลิศประเสริฐเช่นเดียวกันความเร็วก็
ค่ะ นะคะ ค่ะ
60 กิโลเมตรนะครับ
สภาพการจราจรโดยรวมก็ยังถือว่าใช้การได้ดีนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวนิดนึงนะคะกรุงเทพมหานครขออภัยพี่น้องประชาชนในความจำเป็นที่จะต้องมีการพร่องน้ำที่คลองแสนแสบนะคะแน่นอนว่าเพื่อรองรับน้ำฝนที่จะตกลงมาในช่วง 2-3 วันนี้ขณะนี้สถานการณ์ดีขึ้นกรุงเทพมหานครมีการรักษาระดับน้ำนะคะที่คลองแสนแสบจากประตูระบายน้ำผ่านฟ้าในระดับ 70 เซนติเมตรนะคะคาดว่าจะสามารถเดินเรือในคลองแสนแสบได้ตลอดช่วงที่วัดศรีบุญเรืองถึงผ่านฟ้าตั้งแต่ 12 นาฬิกานี้เป็นต้นไปนะคะของวันที่ 27 มิถุนายน อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังสามารถให้บริการเดินเรือได้นะคะก็ติดตามการรายงานจากพี่น้องสื่อมวลชนอย่างใกล้ชิดนะคะ
และนี่เป็นเรื่องราวนะครับทั้งสาระความบันเทิงเรื่องของการจราจรและเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำในรายการตีฆ้องร้องข่าวประจำวันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้ครับเราสองคนพี่มะปรางกิติยาบุญเจริญผมพีพฤทธิ์แก้วพิบูลน้องแพรโปรดิวเซอร์ของเราแล้วก็ทีมงานตีฆ้องร้องข่าวของ
ค่ะ
MetroTV นั้นต้องลาไปก่อนครับช่องของเราเมืองหลวงของเราทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI 221 วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ